วันนี้แอลจะมาให้หาคุณประโยชน์เกี่ยวกับถั่วลันเตาเนาะซึ่ง ถั่วลันเตาเนี่ยแอลก็ได้เอามาทำเป็นส่วนธัญพืชอีกตัวหนึ่งที่เอามาทำเทมเป้ ข้อที่หนึ่งเลยคือบำรุงผิวพรรณแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ ในถั่วลันเตาเนี่ยมีเบต้าแคโรทีนสูงเบต้าแคโรทีนสูงซึ่งช่วยในการบำรุงสายตาและก็ผิวพรรณของเรานะจ๊ะ ข้อที่2ก็ เขาเรียกอะไรอะ บำบัด ช่วยบำบัดผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานด้วยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ให้ รับประทานต้องเราต้องกินเป็นประจำประจำนะจ๊ะคือกินแบบสม่ำเสมอเมื่อเราแปรงฟันนั่นแหละกินสม่ำเสมอกินเป็นประจำ กินต่อเนื่อง ในส่วนของ ช่วยบำบัดโรคของผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานข้อที่3จะเป็นในส่วนของ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดของเรานะจ๊ะแล้วข้อที่4เนี่ยจะเป็นในส่วนของ บำรุงไขมันด้วยนะจ๊ะ คือไขมันดีนะจ๊ะไขมันดี ยิ่งคนที่ใส่ใจสุขภาพแล้วเขากินไขมันดีๆอยู่แล้ว เพิ่มคุณค่าเพิ่มคุณภาพให้ไขมันดีในร่างกายของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็ในส่วนของข้อที่5ข้อที่5เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ในถั่วลันเตาของเราเนี่ยจะมีวิตามิน B แล้วก็วิตามิน B12 นะจ๊ะซึ่ง จำเป็นต่อการทำงานของระบบประสาท แล้วก็มันจะดีมากๆสำหรับคือถ้าเราใส่ใจและเราเอา พูดยังไงว่าเรากินทุกวันทุกวันเรากินสม่ำเสมอก็จะช่วยลดภาวะอาการที่พูดยังไงว่า อาจจะขี้หลงขี้ลืมไปบ้างว่าคืออาจจะถี่ขึ้นแบบว่าลืมบ่อยๆลืมคือเมื่อก่อนตอนที่เรา อายุไม่เยอะเท่าไร ความจำของเรายังแม่นยังเฉียบอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยความจำของเราหรือว่า พูดยังไงว่าทำอะไรเยอะๆคิดอะไรเยอะๆงานอะไรเยอะๆที่มันมารุมมาตุ่มในหัวเราเนาะ เราก็อาจจะ ความจำของเราอาจจะลดน้อยถอยลงไปด้วยความที่เรามีภาวะ วัยที่สูงขึ้น กิจกรรมเยอะขึ้นเยอะขึ้น ก็อาจจะทำให้เราหลงลืม ได้บ่อยๆเพราะฉะนั้น การทานถั่วลันเตาก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ถ้าเราทานได้อย่างประ